ตอนนี้นะคะแอปเป๋าตังค์นะคะ เราเข้าไปกดยืนยันสิทธิ์นะคะ โครงการเราชนะได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำพร้อมกันเลยนะคะ เข้าไปที่แอปเป๋าตังค์ค่ะ เข้ามาก็จะเจอหน้านี้เลยนะคะ เราก็เข้าไปที่คำว่า G Wallet ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเอ่อเมนูนะคะ เราชนะนะคะขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะ อันแรกเลยนะ เราก็กดเข้าไปที่คำว่าใช้สิทธิ์เลยนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อตกลงและเงื่อนไขนะคะ เราก็อ่านหลักเกณฑ์แล้วก็ตกลงของโครงการเราชนะก่อนนะคะอ่าเมื่อเราอ่านเสร็จนะคะ เราก็ติ๊กถูกนะคะ โอเค แล้วก็กดยืนยันและยินยอมค่ะ เลือกจังหวัดค่ะ แล้วก็กดถัดไปค่ะอ่าแล้วก็ยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยอยู่ในปัจจุบันอีกทีนึงนะคะ แล้วกดยืนยันค่ะ ไม่สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลานี้ สิทธิ์โครงการเราชนะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กดตกลงค่ะ ตอนนี้นะคะมันก็ขึ้นหน้านี้มานะคะ ว่าเรายังไม่สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลานี้นะคะเอ่อเพราะว่าโครงการนี้เราจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ เราก็ตกตกลง เราก็ตอบตกลงนะคะ เท่านี้นะคะเราก็สามารถเข้าไปยืนยันตัวตนของเรานะคะเอ่อในโครงการเราชนะได้แล้วนะคะ ในแอป G เอ่อในแอปเป๋าตังค์นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ